เรื่องราวของราพันเซล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลแสนไกล มีสามีภรรยาผู้น่ารักคู่หนึ่งอาศัยอยู่ วันหนึ่ง ภรรยาบอกข่าวดีกับสามีว่านางกำลังตั้งครรภ์ สามีของนางดีใจกับข่าวนี้มาก จนเขาบอกว่าเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อให้นางมีความสุข แล้ววันหนึ่ง นางก็บอกเขาว่านางอยากทานผักกาดแก้วเสียเหลือเกิน ถ้าฉันไม่ได้กินผักกาดแก้วแสนอร่อยจากสวนของเพื่อนบ้านแล้วล่ะก็ ฉันจะไม่ยอมพักผ่อนเลย สามีของนางจึงเข้าไปในสวนของเพื่อนบ้านเพื่อทำตามคำขอของภรรยา แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าเพื่อนบ้านของตนเองนั้นคือแม่มดสุดอันตรายนามว่าคามิลล่า ไม่มีใครรู้เลยว่าแม่มดคนนี้อายุมากถึง 150 ปีแล้ว ในการรักษาความอ่อนเยาว์เอาไว้ คามิลล่าจะสามารถสัมผัสได้แต่สิ่งของที่มีสีทอง นางจึงเคลือบทุกอย่างในบ้านด้วยทองคำ นางเคลือบทั้งจาน ช้อน ส้อม ขวด โคมไฟ และแม้กระทั่งเก้าอี้ที่นางนั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเคลือบไว้ด้วยทองคำ และในคืนนั้นที่บ้านของนางก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เพื่อนบ้านมาขอผักกาดแก้วไปให้ภรรยาที่ตั้งครรภ์ คามิลล่าจึงบอกว่าเขาสามารถเอาผักจากสวนไปมากเท่าไหร่ก็ได้ โดยมีเงื่อนไขเพียงข้อเดียว
ถ้าหากลูกเจ้ามีผมสีทองคำ ข้าจะเอาตัวเด็กไป
ชายหนุ่มไม่แน่ใจว่าต้องทำอย่างไร แต่เขาก็ตอบตกลงไปด้วยความโง่เขลา และหวังว่าลูกของตนจะไม่มีผมสีทอง แต่ 2-3 วันผ่านไป ภรรยาของเขาก็ให้กำเนิดทารกหญิงตัวน้อยน่ารัก ผู้ซึ่งมีผมสีทองอร่าม พวกเขาตั้งชื่อเธอว่าราพันเซล คามิล่ารู้อยู่แล้วว่าเด็กที่เกิดมาจะต้องมีผมสีทอง นางจึงพรากเด็กทารกไปจากพ่อแม่ และพาเด็กคนนั้นมาอยู่ที่บ้าน แม่มดดูแลราพันเซลเป็นอย่างดี นางจะหวีผมสีทองอร่ามของสาวน้อย ซึ่งยาวขึ้นเรื่อยๆทุกวัน คามิลล่าไม่เคยตัดผมของสาวน้อย เพราะนางจะเอาเส้นผมยาวไปปรุงยาในหม้อเวทมนต์และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นทองคำ
เวทมนต์ของข้าเปลี่ยนผมสีทองให้กลายเป็นทองคำ ชีวิตนี้สบายแล้ว
ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ คามิลล่าใช้เวทมนต์สร้างหอคอยสูงใหญ่ ซึ่งนางขังราพันเซลเอาไว้เพื่อที่จะปกป้องผมของเธอ หอคอยนี้ไม่มีแม้กระทั่งบันไดข้างใน มันมีแค่ห้องเล็กๆห้องหนึ่ง พร้อมกับกระจกบานเล็กๆ ราพันเซลเติบโตภายในห้องนี้อย่างโดดเดี่ยวเป็นเวลา 18 ปี จะมีคนอื่นก็แค่เวลาที่คามิลล่ามาเยี่ยมเยียนเท่านั้น เมื่อคามิลล่ามาเยี่ยมเธอเป็นครั้งคราว นางจะตะโกนเรียกจากด้านล่าง
Rapunzel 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 ปล่อยผมสีทองลงมาหน่อย
ราพันเซลก็จะปล่อยผมเปียสีทองอันยาวไม่รู้จบลงมาจากหน้าต่าง และคามิลล่าก็จะใช้ผมเปียนี้ปีนขึ้นไปด้านบนหอคอย แม่คะ ทำไมหอคอยนี้ไม่มีบันไดเลยล่ะคะ ทำไมหนูลงไปเหยียบพื้นดินและเล่นกับดอกไม้กับสัตว์อื่นๆไม่ได้ล่ะ
ลูกสาวผมทองสุดสวยของแม่ นี่เป็นวิธีเดียวที่แม่จะปกป้องเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายในโลกได้นะ ข้างนอกนั้นมีสัตว์อันตรายและสิ่งมีชีวิตอันหยาบช้าอยู่มากมาย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่จะอยู่ต่อไปได้ยังไง
วันหนึ่ง ร็อบ เจ้าชายรูปงามของประเทศนี้ ผู้ซึ่งเกิดวันเดียวกับราพันเซล ก็ขี่ม้าเข้ามาในป่า เจ้าชายได้ยินเสียงร้องเพลงในป่า จึงตั้งใจฟัง
เสียงนี้มันช่างไพเราะเหลือเกิน ฮ่าฮ่าไปเลยเจ้าหนู
เขาจึงตามหาเสียงปริศนานี้ จนกระทั่งมาถึงด้านล่างของหอคอยที่ราพันเซลถูกขังอยู่ เมื่อเธอร้องเพลงที่หน้าต่างหอคอย เขาก็ตกหลุมรักเธอในทันที เขามองไปรอบๆเพื่อหาประตูเข้าหอคอย แต่ก็ไม่พบ และตอนนั้นเอง คามิลล่าก็มาถึงหอคอยเช่นกัน เจ้าชายจึงรีบไปแอบด้านหลังพุ่มไม้ เพราะเขาได้ยินชื่อเสียงของแม่มดนางนี้ว่านางร้ายกาจและมีจิตใจโหดเหี้ยม
โอ้ไม่นะนั่นมันแม่มดชั่วร้ายคามิล่านี่นะ นางมาทำอะไรที่นี่
ราพันเซล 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 ปล่อยผมสีทองลงมาหน่อย ราพันเซล
ราพันเซลจึงปล่อยผมยาวเหยียดลงมาให้คามิลล่าปีนขึ้นไป วันต่อมาเจ้าชายก็กลับมายังหอคอยนี้อีก แต่เมื่อเขามาถึง เขาก็พยายามเลียนเสียงแม่มดและตะโกนขึ้นไปยังปราสาท
<clears throat> ราพันเซล ราพันเซล ปล่อยผมสีทองลงมาหน่อย
ราพันเซลคิดว่าเสียงนั้นฟังดูแปลกๆไป แต่เธอก็ปล่อยผมลงมาอยู่ดี เจ้าชายร็อบรีบปีนเรือนผมนั้นขึ้นไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าใครกันที่เป็นเจ้าของเสียงอันไพเราะนี้
อืม เฮ้ย ผมดกจริงๆ
ราพันเซลหวาดกลัวเมื่อเห็นเจ้าชาย เอ๊ะ นี่ ท่านเป็นใครกัน
ฮ่า
มาที่นี่ได้ยังไง
ข้าคือเจ้าชายร็อบ ข้านึกว่าเจ้าตกที่นั่งลำบาก เพราะว่านางแม่มดอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ เปล่าค่ะข้าชื่อราพันเซล ข้าไม่รู้จักท่าน แม่บอกว่าคนแปลกหน้าเป็นตัวอันตรายมาก แย่แล้ว ออกไปให้พ้น
ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ใช่คนหรือตัวอะไรที่อันตรายหรอกนะ ข้าเพียงได้ยินเสียงอันไพเราะของเจ้า และอยากมาดูว่านางแม่มดซุ่มทำอะไรเท่านั้นเอง ข้าก็เลยอยากจะมาช่วยชีวิตเจ้าน่ะ
คำพูดของเจ้าชายทำให้ราพันเซลใจอ่อน และเธอก็เริ่มหายกลัวเขา
คุณราพันเซลอยากลงไปสูดกลิ่นดอกไม้ข้างล่างกับข้าไหม เราไปเดินเล่นในป่าและไปพบสัตว์น่ารักอื่นๆกัน ดีไหม
ราพันเซลอยากสำรวจชีวิตภายนอกมานานหลายปีแล้ว เธอจึงตอบรับข้อเสนอของเจ้าชายทันที ข้ามีความคิดดีๆที่จะช่วยให้เราทั้งสองคนลงหอคอยไปได้ เมื่อถึงวันรุ่งขึ้น แม่มดใจร้ายคามิลล่าก็มาเยือนหอคอย และกำลังจะร้องเรียกราพันเซล แต่แล้วนางก็เห็นผมยาวสีทองห้อยลงมาจากด้านบนหอคอย
สงสัยจะเห็นว่าแม่มา เลยปล่อยผมลงมารอไว้เลย
คามิลล่าเริ่มปีนขึ้นไปบนหอคอย แต่แล้วนางก็ได้ยินเสียงม้า นางคิดว่าคงจะมีคนมาใกล้แถวนี้ และก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก นางจึงปีนต่อไป เพราะต้องการจะไปหาราพันเซลให้เร็วที่สุด นางมาถึงที่ห้องของราพันเซล นางถึงกับตกตะลึง ราพันเซลไม่อยู่ในห้องแล้ว เธอตัดผมของตัวเองและหนีไปจากหอคอย
ทองคำของข้า ทองคำของข้าหายไปแล้ว ไม่นะ ราพันเซล
ราพันเซลตัดผมของตนเองและผูกไว้กับด้ามจับที่กำแพงหอคอย เธอกับเจ้าชายจึงปีนผมลงไปด้วยกัน คามิลล่าผู้อยู่ตามลำพังในปราสาทลูบผมที่ถูกตัดของราพันเซลอย่างสิ้นหวัง
ไม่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 ได้ผลแล้ว เพราะผมถูกตัดออกมาแล้ว ต้องใช้รากผมเพื่อเปลี่ยนเป็นทองคำ
ในขณะเดียวกันเจ้าชายร็อบและราพันเซลก็มาถึงปราสาทของเจ้าชาย และเจ้าชายก็เล่าทุกอย่างให้ทั้งพ่อและแม่ฟัง นั่นก็คือราชาและราชินีนั่นเอง พระราชาจึงบอกว่าเขาเคยได้ยินชื่อของราพันเซลจากชาวสวนและภรรยาชราผู้หนึ่ง เจ้าชายจึงรีบพาราพันเซลไปยังบ้านเก่าๆของคู่สามีภรรยาที่เคยสูญเสียลูกน้อยนามว่าราพันเซล ทันทีที่พ่อแม่ผู้น่าสงสารเปิดประตูและเห็นราพันเซล พวกเขาก็จำเธอได้ทันที ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกหาเราเจอ แม่มดใจร้ายพรากลูกไปจากเรา
มันผ่านมาหลายปีแล้วนะ แต่ในที่สุดเราก็จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าสักที
ราพันเซลดีใจเป็นอย่างมากถึงมากที่สุดที่ได้พบครอบครัวที่แท้จริง แต่ทายสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับคามิลล่าผู้ถูกทิ้งอยู่ในหอคอยอย่างเดียวดายและไร้ทองคำ
ข้าจะหาเจ้าให้เจอราพันเซล ข้าจะตามล่าเจ้าและเอาผมมาเปลี่ยนเป็นทองคำ